อู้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  สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับวู้ฮู้ วันนี้เราอยู่กันใน map Cotton Candy Obby นะครับ ก็เป็น Obby ที่ง่ายอยู่นะครับ มีอยู่ประมาณ 45 ด่าน แล้วก็ มันก็จะได้เป็นความสวยงามมากกว่านะครับ มันจะค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ด่านแรกง่ายมากเดินขึ้นบันไดแล้วก็กระโดดนี่ เวทีนี่คือ stage นะครับ ตรงนี้มันเหมือนมีพื้นล่องหนอยู่ให้เราไปวายตก รอบนี้ต้องไม่ตกแล้ว ด่านต่อไปผมว่าอันนี้ไม่ต้องหยุดเลย เดินตรงๆไป ตรงนี้เดินห้ามหยุดเลยนะครับเนี่ย ไม่งั้นก็ตก นี่นะครับมันจะ อย่างที่บอกนะครับ มันจะง่ายมันจะซื้อบรรยากาศมากกว่านะครับ มันไม่น่ามีคำข้ามเวทีไปเลยเนาะ มันง่ายขนาดนี้ครับ ไม่ควรจะมีเลยครับ ข้ามเวที โอเค ต่อไป นี้มาฝั่งนี้ได้ไหมอุ้ยได้ แค่นี้เองครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็กระโดดครั้งเดียว อันนี้คือง่ายจริงๆ แค่ซื้อบรรยากาศมากกว่า ตก มันจะซื้อบรรยากาศมากกว่านะครับเนี่ย มันจะ แบบบรรยากาศมันจะสวยงามมากครับ แต่ว่าออบบี้นี่แบบเล่นอย่างง่ายเลย ตรงนี้ก็ แค่เดินบันไดอย่างเดียว นี่ก็เดิน อุ้ยก็มีเสียวตกอยู่นะ โอเค ต่อไป อู้สไลเดอร์ ว้ายอุ้ยมันชน มันต้องมีที่กับที่บัง ส่วนนี้โอ้โหอันนี้น่าจะค่อนข้างยากนะครับ มันเหมือนจะสุ่มมาให้ตรงไหนมันจะตายตรงไหนจะไม่ตาย จะเดินสลับสลับไป อุ้ยเราได้ โอ้อันนี้ก็ง่ายอยู่ ง่ายอยู่อ้าวอู้ตก ง่ายสุดๆเลยครับอ้ออุ้ยเกือบตก อันนี้เหรอเดินตรงไปสบายๆแค่ทำให้มันลายตาเฉยๆครับ ตรงนี้ก็กระโดดไปอย่างนี้ได้ เอ้า ตาย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ๋อ อันนี้ล่ะ โอเคไม่มีอะไร เป็น obby ที่ง่ายมากครับ แบบเวลาเครียดๆอยู่ไม่อยากเล่น obby ยากๆครับ ก็มาเล่นแบบง่ายๆเอา ด่านนี้ครับ Cotton Candy Obby โอเค อันนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ มันเดินให้ เฮ้ย มันเดินให้เราเลย เราต้องรีบหมุน โอ้โหแล้วสุดท่าเดิน มันเดินสไลด์ข้าง โอเค อันนี้ล่ะ เขาวงกต เขาวงกตเดินไปเรื่อยๆ น่าจะมีทางให้อยู่ โอ้ อันนี้ทางขึ้น ปีนขึ้นไป โอ้โหอันนี้ วู้เสียวตก ว้ายตกจริงๆด้วย กระโดดไปตรงนี้ แล้วก็ โอเค ตรงนี้ล่ะ อ๋ออันนี้มันมีโอกาสตกนะครับ ถ้าเราไม่หยุด นี่ก็สบายสบาย เว้ยนี่จะเป็นทางโค้งมันจะดูแบบโค้งหน่อย อันนี้เหรอ ไม่มีอะไรเลยครับ ว้าย เอ้าจะตก มันหมุนไม่ได้ครับเมื่อกี้ โถ่ย โอเคเราก็ต้องเดินอย่างนี้ อันนี้ล่ะ สุ่มใช่ไหมอุ้ยตก มันสุ่มมา ด่านนี้ละยาก โอ้อันนี้ผ่านได้ อันนี้ต่อ อะไรต่อ อันไหนอะ อันแรกมั้ง โอ้ ได้ อันนี้ อุ้ย อันนี้สบาย ไปเรื่อยๆ วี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  โอ้อันนี้สบายมาก โอ้นี่เป็นพื้นธรรมดาครับ ไม่มีอะไร ส่วนพื้นอันนี้ล่ะ อุ๊ปส์ตก โอ้แล้วตกยาวเลย มันมีอยู่ที่ทั้งหมด 45 ด่านนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 5 นาที 28 ด่านแล้ว อันนี้ก็กระโดด กระโดดอ้ายกระโดดไม่ได้ โอเคตรงนี้ ผ่านตรงนี้มา ผ่านตรงนี้โอเคยังได้ อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่โอ้ ตก โอ้ย ตกอีกแล้วรอบนี้ผมมาทางนี้บ้างครับ โอเค ไป ตรงนี้โอ๊ย มันดูลายตามากเลยแล้วมันเปลี่ยนสีคือแค่ทำให้สวยๆโอ้แล้วตก ทำสวยๆนะครับแต่ว่ามันจะเล่นยากหน่อย เพราะสี มันทำให้เล่นยากมันลายตา อึ๊บ อึ๊บ โอ้ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ตรงนี้เหรอ เดินใช่ไหม ใช่ก็แค่เดิน เดิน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  โอเค เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อู้ ก็แค่เดิน อุ้ย คิดว่าอะไรอุ้ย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  เมื่อกี้มันเห็นอะไรไม่รู้ เฮ้ยมัน นั่นไงพื้นมันค่อยๆหาย มันต้องรีบเดินไปกระโดดไป โอ้ย อุ้ยเมื่อกี้ตกใจมาก อันนี้ล่ะหอคอยเทียน โอ้ โอ้นี่แค่กระโดดอุ้ยตก กลับไปกระโดดใหม่ อีก10 ด่านเท่านั้นครับ เราก็จะถึง เส้นชัยแล้ว โอ้บนนั้นมีอะไรมันก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้เดินไปเลย โอเคอันนี้ล่ะ ไม่ให้โดนสีชมพู ห้ามโดนสีชมพูห้ามโดนห้ามโดนกระโดดเลย กระโดดหนีกระโดดหนี อันนี้ก็ เดินไป ใช่ไม่มีอะไรครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อให้ว่าออบบี้คลายเครียด ไอ โอ้ผมลืมกดกระโดดอ่ะ ไม่เป็นไรมันนิดเดียวแค่ตรงนี้แล้วก็กระโดด อู้สวยอ่ะ นี่น่าจะเป็น ต้นไม้ครับ อู้ โอ้ อู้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 อันนี้ก็โหดโหดอันนี้โหดอู้ อันนี้ด้วย โอ้โหดมันโหด แล้ว เฮ้ย โอ้ย หดอีกแล้วหดอีกแล้ว โอ้ อันนี้เป็นรูป เป็น candy ครับ โอเค ว้าว โอ้เราถึงเส้นชัยแล้ว อันนี้ก็คือเราสามารถไปด่านอื่นได้นะครับ Tower หมากฝรั่งฟอร์ Milky Tower Tower ไอศกรีมแล้วก็หอคอยธรรมชาตินะครับวันนี้เพิ่มการกระโดด ยังไงอะ กระโดดวู้ นี่เพิ่มความเร็ว โอ้โห ลองเดินวิ่งวิ่งเล่นอู้หูแล้วเดินกลับได้เลยนะเนี่ย นี่ วี วูอันนี้พื้น ว้าตกเลย อ้าวอ๋อ ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ45 นาที เอ้ย45 ด่านกับ10 นาทีเองครับทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอุ้ย ตกเลย สวัสดีครับ